ด่วน ภาพเหตุการณ์ล่าสุดที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงหวีดของเครื่องบินรบ F-16 และกริปเปนกำลังฉีกท้องฟ้าฝั่งชายแดนตะวันออก ขณะที่กองทัพไทยประกาศเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการเต็มรูปแบบ 3 แนวรบพร้อมกัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมสถานการณ์ครั้งนี้ถึงรุนแรงที่สุดในรอบหลายปี อย่าลืมกดติดตามและฟังให้จบเพราะนี่คือการเปิดเผยที่คุณต้องฟังด้วยหูตัวเอง เช้าวันนี้แหล่งข่าวทางทหารยืนยันว่ากองทัพไทยได้เปิดฉากตอบโต้การรุกรานจากกัมพูชาที่พยายามล้ำแนวเขตแดนในพื้นที่ภูเขาด้านจังหวัดสระแก้วและตราด หลังจากหลายวันก่อนมีกลุ่มติดอาวุธจากฝั่งเขมรเคลื่อนเข้าสู่แนวชายแดนโดยอ้างว่าเป็นการลาดตระเวน แต่กลับพบว่ามีการติดตั้งอาวุธหนักไว้ในพื้นที่ต้องห้ามกองบัญชาการทหารสูงสุดของไทยจึงสั่งระดมกำลังจาก3เหล่าทัพเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วน แนวรบแรกอยู่บริเวณภูเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นพื้นที่ปะทะดั้งเดิมระหว่างไทยกับกัมพูชา ทหารราบไทยพร้อมรถถังหลักและยานเกราะจากกองพลทหารราบที่2ถูกส่งเข้าเสริมในช่วงกลางดึกขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาก็เริ่มยิงปืนใหญ่สนับสนุนเข้ามาในแอนวเขตไทยทันทีเสียงระเบิดดังก้องสะท้อนในหุบเขา ขณะที่หน่วยลาดตระเวนของไทยกำลังเคลื่อนพลเข้าประจำจุดป้องกันอย่างต่อเนื่อง แนวรบที่2คือพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดตราด ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทะเล เครื่องบินรบกริปเปนจากฝูงบินสุราษฎร์ธานีถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนทางอากาศเพื่อควบคุมน่านฟ้า และใช้เรดาร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวของกองกำลังศัตรูจากระยะไกลมีรายงานว่ากองกำลังเขมรพยายามใช้โดรนสอดแนมเข้ามาในน่านฟ้าไทย แต่ถูกสกัดทำลายโดยระบบต่อต้านอากาศยานภายในไม่กี่นาที สถานการณ์ตรงนี้ถือเป็นการเผชิญหน้าทางอากาศที่ตึงเครียดที่สุดในรอบปี ส่วนแนวรบที่ 3 อยู่บริเวณชายแดนสระแก้ว กองพลทหารราบไทยได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่พื้นที่รอยต่อพร้อมการสนับสนุนจากปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรที่ยิงครอบคลุมแนวป่าเขาและเส้นทางลับที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ลำเลียงกำลัง เสียงปืนใหญ่ดังสะเทือนไปทั่วแนวชายแดน ในขณะที่ฝุ่นควันและแรงระเบิดปกคลุมพื้นที่กว้างหลายกิโลเมตร รายงานภาคสนามระบุว่ากองทัพไทยได้รับอนุมัติ ปฏิบัติการป้องกันขั้นเด็ดขาด ซึ่งเป็นการอนุญาตให้ใช้กำลังเต็มรูปแบบหากถูกคุกคามกองทัพอากาศจึงได้ส่งฝูง F-16 เข้าปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ในฝั่งตรงข้าม เพื่อทำลายฐานยิงปืนใหญ่และเส้นทางขนส่งเสบียงหลัก ภาพจากกล้องอินฟราเรดแสดงให้เห็นการระเบิดหอลายจุดที่เป้าหมายถูกโจมตีอย่างแม่นยำ พล อ.อ่าง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวผ่านสื่อว่าประเทศไทยไม่มีนโยบายรุกรานแต่เราจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นอธิปไตยของชาติอีกต่อไป คำพูดนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในและนอกประเทศ ในโลกออนไลน์ชาวไทยจำนวนมากออกมาแสดงพลังสนับสนุนกองทัพ พร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทัพไทยปกป้องชาติจนกลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งในโลกโซเชียลภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ในขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเร่งด่วน รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการเรียกร้องให้ไทย ยุติปฏิบัติการทางทหารทันที โดยกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานก่อน แต่ฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนจากภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นการตั้งค่ายทหารเขมรภายในอาณาเขตไทยลึกกว่า 2 กิโลเมตร นั่นทำให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในศูนย์บัญชาการรบของไทยเจ้าหน้าที่กำลังติดตามภาพจากดาวเทียมแบบเรียลไทม์ เส้นทางการเคลื่อนของกองกำลังศัตรูถูกวิเคราะห์ทุกนาที การสื่อสารระหว่างหน่วยรบทางบกและทางอากาศทำงานอย่างเป็นระบบ ขณะที่ฝูงบินกริปเป็นคู่หนึ่งกำลังเข้าสู่ภารกิจโจมตีที่2ในค่ำคืนนี้ เป้าหมายคือฐานสื่อสารหลักของฝ่ายตรงข้าม เพื่อทำให้การติดต่อระหว่างแนวรบของเขมรถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง เสียงเครื่องยนต์ของ F-16 ดังลั่นกลางท้องฟ้ายามค่ำแสงไฟจากหัวรบอาวุธนำวิถีพุ่งทะยานเป็นเส้นสว่าง ก่อนจะกระทบเป้าหมายและเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่มองเห็นได้ไกลหลายกิโลเมตร ภาพนั้นถูกบันทึกโดยโดรนลาดตระเวน และกลายเป็นหลักฐานยืนยันถึงความแม่นยำของฝูงบินไทยในปฏิบัติการครั้งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนได้รับการอพยพเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว หน่วยแพทย์ทหารถูกจัดส่งเข้าไปดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ขณะที่ความเสียหายทางฝั่งเขมรยังอยู่ระหว่างการประเมิน แต่มีรายงานว่าฐานทัพหลายแห่งได้รับผลกระทบหนัก ในตอนท้ายของวันกองทัพไทยยังคงยึดพื้นที่ตามแนวชายแดนได้ทั้งหมด และควบคุมสถานการณ์อยู่ในระดับที่มั่นคง แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ เหตุการณ์นี้จะยุติลงอย่างไร และจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหม่ในภูมิภาคหรือไม่ นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ล่าสุด พระเอกบุกแล้ว ทัพไทยปะทะ3แนวรบพร้อมกัน F-16 ไกรนถล่มล้างบางเขมร 2025 หากคุณต้องการติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ไว้ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้